บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน EP นี้ เรื่องราวของการแสวงหาคืนไลละตุลก็อดร์ ทัศนะที่มีน้ำหนักณที่ปวงปราชญ์นั่นแท้จริงคือ ไลละตุลก็อดร์บางครั้งอาจจะเป็นคืนที่21และอาจจะเป็นคืนที่23และอาจจะเป็นคืน25และอาจจะเป็นคืน27และอาจจะเป็นคืน29และบางครั้งอาจจะเป็นคืนคู่ด้วยเช่นกัน จากเชคอิบนุฮุซัยมีน เรื่องราวของการแสวงหาคืนไลละตุลก็อดร์ ที่ดีที่สุดคือ แสวงหาทุกคืน ในช่วง10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน อย่างตั้งใจและมุ่งหวังอินชาอัลลอฮ์เราจะได้รับคืนไลละตุลก็อดร์ ด้วยอิบาดะห์การงานที่ดีที่เราในทำไว้ ในทุกคืนช่วง10คืนสุดท้าย ของเดือนรอมฎอน